สถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ตั้งอยู่เลขที่ สามเก้าเก้า หมู่ เก้า ถนนสวรรค์วิถี ตำบลนครสวรรค์ตก อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ มีพื้นที่รับผิดชอบ สี่ร้อยหนึ่งจุดสามสาม ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม คน แบ่งเป็นชาย เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบสอง คน หญิง แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน พื้นที่รับผิดชอบ เจ็ด ตำบล แปดสิบสอง หมู่บ้าน ไม่รวมพื้นที่สภ.บางม่วงและสภ.หนองปิง มีอาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือติดต่อกับเขตสภ.บางม่วง อำเภอบรรพตวิสัย และอำเภอเก้าเลี้ยว ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอโกรกพระ และอำเภอพยุหคีรี ทิศตะวันออกติดต่อกับเขตสภ.บางม่วง อำเภอชุมแสง และอำเภอท่าตะโก ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอลาดยาว และอำเภอโกรกพระ ภายในเขตพื้นที่รับผิดชอบประกอบด้วยตำบลต่างๆ เจ็ด ตำบล แปดสิบสอง หมู่บ้าน และเขตเทศบาลทั้งหมด ห้าสิบแปด ชุมชน ซึ่งสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์สาขาหนองเบน รับผิดชอบพื้นที่ตำบลหนองกรด และตำบลหนองกระโดน เทศบาลตำบลหนองเบน